เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่อัดคลิปไว้ แล้วก็เอาลงไปโลกโซเชียล
ค่ะ
แต่กระแสมันตีกลับนะฮะเหตุการณ์นี้หนุ่มเขาโวยวายครับตำรวจเนี่ยมายึดล็อกล้อเขาครับขณะที่รถเขาเนี่ยจอดอยู่ริมทางแต่ว่ามันไปจอดขวางทางข้าม ทางม้าลายครับที่คนใช้เดินข้ามเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าเขาจอดแป๊บเดียวคุยโทรศัพท์อยู่ๆตำรวจมาล็อกล้อทำไมไม่ตักเตือนซะก่อนแต่กระแสตีกลับเลยนะครับ
อยู่ในรถกำลังคุยงานอยู่แค่ตักเตือนกันมันไม่ใช่ไง
ตำรวจนะครับคนจะอยู่ในรถก็ไม่อยู่ในรถนะครับตำรวจก็สามารถที่จะล็อกได้
แล้วแต่ดุลพินิจตำรวจครับแต่ว่าเอาผมก็คุยในแง่ของผมแหละเขาจอดอยู่ม้าลายเหมือนกันแต่ทำไมคุณไม่ล็อกล้อเดี๋ยวผมเดินไปถ่ายนะครับ
นี่ครับ
อา
ไม่ใช่ผมคันเดียวนะครับคันอื่นก็จอดทางม้าลายเหมือนกันครับทำไมไม่ล็อก
เออ
เดี๋ยวผมจะเดินไปถ่ายเหมือนกันแต่คุณผู้ชมเห็นนะครับเส้นการจราจรฮะ
ค่ะ
ทางม้าลายชัดเจนนะครับและเขาทำสีเนี่ยไม่ใช่ดำขาวนะครับแดงขาวแล้วตอนนี้ทางม้าลาย
เออ
เพื่อให้เราระมัดระวังและเลยไปนิดนึงข้ามทางม้าลายไปอีกนิดนึงก็มีที่พอที่จะจอดรถได้
ค่ะ
แต่จอดคล่อมเลยตรงนี้ฮะเอาละนี่คือเหตุการณ์นะครับที่อยู่ที่บริเวณเทศบาลบางบัวทองตำบล สนวนลอยนะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ นายวัฒนาอายุ 45 ปีคนขับรถคันนี้แหละครับเขาบอกว่าเขามีอาชีพเป็นรับเหมาทำเฟอร์นิเจอร์ ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นคือเขาเนี่ยนั่งอยู่ในรถนะครับแล้วก็คุยงานกับลูกค้าอยู่ ต้องขอลูกค้าบอกขอวางสายก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวกำลังไปเคลียร์ก่อนรถกำลังจะถูกล็อกล้อครับตำรวจมาถึงปุ๊บล็อกสำเร็จเลยครับระหว่างที่เขากำลังเคลียร์สายกับลูกค้าที่อยู่ปลายสายเนี่ยก็พยายามลงมาขอเจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเขาบอกว่าเขาจอดตรงนี้ยังไม่ถึง5 นาทีเลย
อืม
คุยโทรศัพท์อยู่ในรถสตาร์ทรถไปด้วยไม่ได้ลงจากรถเลย
ค่ะ
เจ้าหน้าที่มาถึงทำไมไม่ตักเตือนทำไมไม่บอกให้เขาเลื่อนรถมาถึงก็มาล็อกล้อแบบไม่สนใจใยดีเลยเนี่ยเขาก็เลยถ่ายคลิปเนี่ยครับลงไปในโลกโซเชียลและเขาบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่รถเขาคันเดียวที่ถูกล็อกนะฮะคันอื่นๆจอดอยู่ทางม้าลายเช่นเดียวกันทำไมไม่ไปล็อกคันอื่น
อืม
ที่ไม่มีคนเขานั่งอยู่ในรถ นั่นคือความคิดของคุณวาสนานะครับ คุณวาสนาก็ยอมรับนะว่าตัวเองผิดจริงๆครับแต่ตำรวจถ้าเป็นการตักเตือนจะดีกว่าไหมเพราะเขาอยู่ในรถเขาไม่ได้จอดรถทิ้งไว้นะครับก็อยากให้ตำรวจเห็นใจนะครับเพราะว่าตอนนี้เสียค่าปรับ500
ค่ะ
บาทเลยจอดรถขวางทางม้าลายตรงนี้นะครับ ส่วนชาวบ้านในละแวกนั้นให้ความเห็นแตกต่างกันครับสองมุมเลยนะครับเขาบอกว่าเอ้าก็เห็นทางม้าลายอยู่แล้วเนี่ยจอดรถทำไม
อืม
ก็ตำรวจทำถูกแล้ว นะฮะเพราะตำรวจเขาเห็นแบบนี้มา5 นาทีนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจอดแป๊บเดียวแล้วออกไปก็เลยล็อกล้อนะครับบางคนก็บอกว่า ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีอารมณ์อร่วยกันจะดีกว่าไหมแล้วตำรวจมาถึงปุ๊บเป่าปิ๊ดๆหน่อยให้เขาเลื่อนไปอันนี้ก็จบเรื่องได้นะก็สองมุมสองมุมมองนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง
ค่ะ
นะลองนำเสนอกันมาดูครับ
เออ